ในภาคบ่าย
ครับ
เพื่อชี้ทิศนำทางว่าปีหน้าคุณต้องมีชีวิตอย่างมีการวางแผน
อืม
ในบริษัทองค์กรเรามี year plan ใช่ไหม
ครับผม
แล้วทำไมคุณไม่ทำ year life
อืม
คุณต้องทำนะคุณต้องเห็นปีหน้าในปีนี้
ครับ
เห็นวันพรุ่งนี้ในวันนี้
อือฮึ
แล้วน้ำหนักแค่ไหนคุณก็เอาอยู่
ถูกต้อง
แต่ถ้าไม่วางแผนอะไรเลยนะเดี๋ยวก็เจ็บเหมือนเดิม
เจ็บแล้วลุกไม่ขึ้นอีกด้วยซ้ำเพราะว่าปีนี้ถือว่าหนักมากพอสมควร
ใช่ใช่ใช่
คราวนี้พอเราพูดมาพูดถึงเรื่องของน้ำท่วม เขาบอกปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย แค่เริ่มต้น
น้ำจิ้มเขาบอกน้ำจิ้มอือหือ
น้ำจิ้มก่อนแต่สองพันสิบสอง ในช่วงระหว่างมิถุนายนขึ้นไป
เจริญพร
จะเจอหนักกว่านี้อีก
จริงๆพระอาจารย์อยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่สองพันสิบสอง
ครับ
จากนี้เป็นต้นไป คุณไว้ใจน้ำไว้ใจดินไว้ใจลมไม่ได้
อืม
เพราะโลกเราไม่ใช่โลกใบเดิมที่เราคุ้นเคย โลกนี้ถูกกระทำชำเราผู้ยี่ผู้ยำซะไม่มีชิ้นดี
อืม ครับผม
ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่าหมดสภาพจะตายคาที่อยู่ละ ใช่ไหม
<laughs> ถูกต้องครับ
ก็มนุษย์ไงสูบดินสูบฟ้าเอามาปรนเปรอกิเลสตัณหา
อืม
แล้วก็ไม่ยอมรับสภาพสารภาพว่าตัวเองผิด
ครับผม
บริโภคดินบริโภคฟ้าแบบไม่เกรงใจ
อือฮึ
ธรรมชาติเขาไปไม่ไหวเขาก็เอาคืน
ครับ
ฉะนั้นอย่าว่าแต่สองพันสิบสอง
อืม
อย่าว่าแต่สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ตลอดไปเลย
จากนี้เป็นต้นไปสิบปียี่สิบปีน้ำจะเพิ่มขึ้น
อืม และวิธีการแก้ไขในในเรื่องของหนึ่งจิตใจ สองในเรื่องของวัตถุที่เราจะต้อง
เจริญพร เจริญพร
คอยดูแลตรงนี้เนี่ย
อาตมาคิดว่าเราต้องลุกขึ้นมา ตื่นตัวและตื่นรู้
ครับ
ตื่นตัวคือลุกขึ้นมาศึกษาว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลก
อืม
เกิดอะไรขึ้นกับเรา
อืม
แล้วเราจะรับมือกันอย่างไรก็ขอให้เจริญสติ
ครับ
สติคำเดียวอาตมาว่าเอาอยู่นะ
ครับผม
คำนี้สำคัญที่สุด
ครับ
สังคมไทยวิกฤตแค่ไหนก็ตามถ้าเรายังให้กันอยู่
อืม
เราจะอยู่กันได้
ครับ
นี่คือข่าวดีท่ามกลางข่าวร้ายวิกฤตหนักหนาสาหัสแค่ไหนคนไทยก็ไม่ทิ้งกัน
ครับ
และทุกคนก็เป็นพระโพธิสัตว์ได้
อืม
อย่ารอให้ตัวเองสมบูรณ์ที่สุดจึงจะช่วยคนอื่น เราช่วยแค่ไหนได้เราก็ช่วยเท่าที่ศักยภาพของเราจะทำได้
อืม ครับผม
และถ้าทำได้อย่างนี้สังคมนี้เป็นสังคมที่มีความหวังแน่นอน
ครับ
ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือทุกรูป เจริญสุขสวัสดี ส่งท้ายด้วยธรรมต้อนรับด้วยศีล สาธุชนทุกท่านทุกคน สวดมนต์ เรียกให้เต็มก็เรียกว่าสวดพระพุทธมนต์หรือเจริญพระพุทธมนต์ก็ได้แต่เจริญพระพุทธมนต์นี้ พระสงฆ์องค์เจ้าท่านใช้เราชาวพุทธธรรมดาธรรมดาก็เอาแค่ว่าสวดพระพุทธมนต์หรือสวดมนต์ก็แล้วกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังติสรณคมนปะทังพนามาเส ทางสรณังคาจา มิ ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ธัมมังสรณังคาจา มิ ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ สังฆังสรณังคาจา มิ ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคาจา มิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ทุติยัมปิธัมม มังสรณังคัจฉามิ ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ
เอาละครับ หลังจากสวดมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะร่วมกันนั่งสมาธิ เพื่อทำให้จิตว่าง และเปิดใจรับความสุขที่กำลังจะมาถึงครับ
พวกเราฟังกันให้ดีนะเพราะว่าบทนี้เป็นบทที่อาตมาตั้งใจแต่งมากเลยนะ เขียนเองยังรู้สึกว่าโอ้โหเขียนไปได้ยังไง
มีแรงบันดาลใจมาก
ไม่ไม่น่าจะเชื่อว่าเราเขียนได้ขนาดนี้ เอ้าลองฟังกันนะ อาตมาแปลมาจาก พุทธดำรัส แล้วก็ตั้งชื่อกวีนิพนธ์บทนี้ว่าอย่าลืมตน ภาษาบาลีท่านบอกว่า อัตตานังนาติวัตตยะ แปลว่าอย่าทำตนเป็นคนลืมตัว แค่ชื่อนี้ก็สะกดไปหลายคนนะ เอ้าเรามาฟัง กวีนิพนธ์ที่อาตมาภาพแต่งจากพุทธดำรัสตรงนี้บ้างอาตมาเขียนอย่างนี้ ลืมอะไรก็ได้ลืมไปเถิด แต่อย่าเกิดลืมตัวมัวยิ่งใหญ่ มิรู้จักพระคุณคนที่สนใจช่วยตนให้เด่นดีเป็นสีคน เธออาจลืมวันเกิดของคนรัก อาจลืมชื่อคนรู้จักเป็นบางหน อาจลืมร่มลืมแว่นตาลืมหน้ามนและอาจลืมใครบางคนที่เกลียดเธอ เธออาจลืมวันจันทร์วันอังคารลืมการบ้านที่ต้องทำสม่ำเสมอ ลืมกุญแจลืมนัดหมอที่รอเจอลืมชะเง้อชะแงมองสองข้างทาง ลืมปิดคอมพิวเตอร์เออลืมได้ลืมค่าไฟค่าประปาลืมสสาง ลืมโทรกลับตามเลขหมายที่ปลายทางลืมปล่อยวางความยึดติดลืมปิดไฟ ลืมอะไรก็ลืมได้ฉันไม่ว่าแต่ลืมตัวนี้ไม่น่าจะลืมได้ คนลืมตัวก็เหมือนวัวลืมตีนไง คนจันไรวัดกันที่ขี้ลืมตัว
การปฏิบัติธรรมในวันนี้เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ทั้งจิตอาสาและน้องๆต่างก็ได้รับสิ่งดีๆร่วมกัน ได้สงบใจจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมาตลอดทั้งปี และผมเชื่อนะครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในปีนี้ จะมีแต่เรื่องดีๆ และนำมาซึ่งความสุขอย่างมากมายในชีวิตครับ